ปฐมกาลบทที่11ที่พระเจ้าให้ภาษาวุ่นวายกับ เกิดขึ้น กับกิจการบทที่12เป็นภาษาแปลกเหมือนกันหรือเปล่าครับไม่เหมือน ปฐมกาลบทที่11พูดถึงว่าพระเจ้าทำให้ภาษาเขาวุ่นวายก็คือเกิดภาษาต่างๆเกิดขึ้นเวลานั้น แต่ภาษาแปลกคืออะไร คนยิวมาจากทั่วฟ้าได้ยินคนยิว พูดเป็นภาษาอะไรท้องถิ่นของพวกเขาก็คือเข้ามาไหนเขาได้ยินเป็นภาษานั้น มันคนละเรื่องกันนะแต่เกี่ยวข้องกันไหมเกี่ยวข้องกันบางอย่างเช่น อันนี้เรื่องนี้เกี่ยวข้องกันอย่างชัดเจนวันที่หอบาเบลมนุษย์อยากขึ้น มันจึงพูดกันไม่รู้เรื่อง แต่วันเพนเทคอสต์พระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมาทุกคนที่พูดกันไม่รู้เรื่องกับพูดทำไมรู้เรื่องเดียวรู้เรื่องกันรู้เรื่องเดียวกันพูดเรื่องเดียวกันหมด